โอเคครับน้องๆตอนนี้หนึ่งทุ่มตรงแล้วครับมีคนเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ลุงก็ลงคลิปไปเมื่อสักครู่นะฮะคนเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้ยังมีแค่สามคนอยู่นะฮะ หนึ่งทุ่มตรงนะฮะลงปุ๊บก็คนก็เริ่มเข้าเลยนะครับผม โอเคครับน้องๆตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้วนะครับคนยังไม่เต็มเลยนะฮะแสดงว่าน้องๆนี่ไม่ตรงต่อเวลากันเลยยังไม่ตรงเลยนะอ่าจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ถ้าเต็มแล้วกดเลยนะ สี่สิบแปดเต็มนะครับผมเต็มแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไปสามนาทีเต็มเลยนะครับผมลุงขออนุญาตกดเลยนะฮะ
ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับโหมดลูกซองทั้งเกมนะครับเกมนี้โอ้โหมากันเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
Okay.
เอฟ ซี ทางด้าน YouTube หรือว่า TikTok นะครับผมมาเล่นกันเต็มเลยนะฮะ รอบนี้คนเต็มไวมากๆนะครับผมที่หนึ่งก็จะได้สามร้อยเพชรนะครับผมที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรแล้วก็คิวเยอะที่สุดได้อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับผมลุงแจ้งกิจกรรมไว้แล้วนะฮะรายละเอียดกิจกรรมเนาะก็โอ้โหมาเต็มเลยไอตัวก็มาเอาแล้วมีคนเล่นอ๋อมีคนเล่นปืน เอ อาร์ ด้วยครับผมต้องถอดก็เอาแล้วหูแล้วก็เก็บไปสองเลยครับบุรุษดูไบครับผมกับเอ่อ เอ็ม แอล หนึ่ง สอง ทรี นะครับเก็บไปแล้วนะโอ้โห ต้องทิ้งทันทีนะครับอย่าเก็บนะครับเนี่ยโอ้โหเก็บปืนมาอีกแล้วครับผมเนาะ เอส โอ เอส ตัวร้ายเนี่ยลูกแคนลุงก็ถือปืนนะครับต้องถอดนะครับผมสกาไม่เล่นนะฮะไม่รู้ว่าเข้าใจกติกาหรือเปล่าโอ้โหสายเติมก็มาครับไอโบนะฮะแล้วก็ ตรงนี้มีการปะทะกันหรือเปล่าครับโอ้โหต้องหนีก่อนครับเอาแล้วก็จิ้มจุ่มปู <laughs> สังหารหนึ่งสี่หนึ่งสองไปแล้วครับผมโอ้โห ที่เกาะแก้วก็มีการบวกกันนะครับผมตรงนี้นะครับยิงลูกซองสั้นไปโอ้โห ไอ อี ซี ยี่สิบสอง สังหารกัจจิไปแล้วนะครับผมได้ไปหนึ่งคิวแล้วนะฮะโอ้โหเดือดตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้วนะครับเกมนี้นะ โอ้น้องๆโหดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ก็มีการบวกกันกันใช้ปืนรูดทำไมแล้วก็กระโดดไอ้โบยิงไปครับโอ้โห นี่แน่นี่แน่ใช้ปืนปืนรูดเหรอเอาไปดี ไอโบได้ไปหนึ่งคิวแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับไม่ใช้ปืนรูดไม่ใช้ปืนอื่นนะครับใช้แต่ลูกซองครับก็เก็บทางด้านของทศกัณฐ์ไปแล้วหนึ่งคิวนะครับผม โอ้โหอ้าวที่รักจ๋าก็เก็บแล้วครับท็อปวันก็เก็บไอ้ตัวก็เก็บโอ้โหอ่านไม่ทันเลยว่าใครโอ้โห เอ็มเทก็เก็บไปอีกหนึ่งครับต้นเกมนี่เดือดจัดๆเลยนะโอ้โหลูกซองเก็บลูกซองทั้งนั้นเลยนะสุดถือว่าสุดยอดจริงแต่มีคนที่ใช้ เอ อาร์ อยู่อ่าคนสองคนนี่นะฮะเห็นแวบๆนะเมื่อกี้นะต้องทิ้งทันทีนะครับตรงนี้เป็นทางด้านของที่รักจ๋า ซี ดี ดี นะครับโอ้โห เอฟ ซี ตัวยงจากทางด้านของเชียงรายนะครับผมนี่ที่รักจ๋า ซี ดี ดี ตั้งชื่อตามลุงเลยนะฮะ โอ้โหหล่อมากหล่อเท่ได้มาหนึ่งคิวแล้วนะฮะ อ๋อได้มาหนึ่งคิวแล้วตอนนี้ก็ยังแคมป์อยู่เอาอันดับอยู่นะครับผมเล่นยังไงก็ได้นะขอให้ได้ติดอันดับนะฮะแล้วก็ ได้เพชรไปก็พอนะครับสไตล์การเล่นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมเอาไปดูกันต่อที่ทางด้านของ วัน ทู ทรี ก็ได้มาที่หนึ่ง kill แล้วนะครับผม วัน ทู ทรี จากแคน เอ็ม แอล My Love ของลุงนั่นเองนะฮะ ที่รักจ๋าก็ยังไม่ได้ kill ต้องหนีก่อนนะครับที่รักจ๋าโอ้โหเล่นปืนอะไรนะต้องทิ้งหนึ่งปืนนะครับที่รักจ๋าโอ้โห ทิ้งไปก่อนครับที่รักจ๋าทิ้งไปก่อนนะโอ้โห จิ้มจุ่มปูเก็บไปอีกหนึ่งแล้วครับแต่ตรงนี้มีการบวกกันอีกแล้วครับจิ้มจุ่มปูเหมือนมีอ่ามีคนเข้ามาสอดแทรกอีกหนึ่งตัวตั้งไอวอลปิดก่อนครับจังหวะนี้ ถือลูกซองแปดนัดกับลูกซองควงนะครับผมซึ่งไม่มีลายด้วยแต่ดูสเต็ปแล้วน่าจะโหดมากๆเลยนะครับ ทางด้านของจิ้มจุ่มปู เราดูจังหวะก่อนนะฮะนี่โอ้โหเล่น นิ่งมากครับนี่ยิงหลอกไปก่อนหนึ่งนัดครับแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะฮะ แล้วน้องๆที่ดูก็จะได้รู้ว่าพี่ๆเขาเล่นกันยังไงนะที่ไม่ได้ลงแข่งนะฮะดูสเต็ปของแต่ละคนนะครับจิ้มจุ่มปูนี่น่าจะเอาเรื่องนี่ยิงหลอกและ เอ็ม แอล ดับเบิล พี ก็เก็บโอ้โหจิ้มจุ่มปูยิงหลอก ดันอย่างเดียวแล้วครับ น่าจะเกาะดีพี่ปราบก็เก็บไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ยิงโอ้สองนัดแล้วครับผมโอ้จะตามเรา ตามเราไม่ขึ้นนี่นะครับนี่คือสเต็ปครับไม่ขึ้นถ้าขึ้นไปนี่หัวครับผมโอ้โหฉลาดมากฮะ ยิงยิงนัดติด ยิงยิงยิงลูกซองแปดนัดเก็บไปดิโอ้โห ฉลาดจริงๆครับไม่ขึ้นตั้งแต่จังหวะแรกนะฮะหลอกให้เหยื่อตายใจนะฮะโอ้โห จิ้มจุ่มปูนี่สาม kill เข้าไปแล้วนะฮะ ตึงจริงๆครับพี่ปราบก็ได้ไปหนึ่ง kill แล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับผมจากแคท เอ็ม แอล ไมเลิฟเช่นกันฮะ แล้วก็ทางด้านของ เอ็ม เทเก็บไปหนึ่ง kill แล้วครับโอ้แฟรี่นิวแชมป์เก่ามาแล้วครับที่หนึ่ง kill นะฮะโอ้โหพี่ตังก็เก็บไปอีกหนึ่ง kill นะฮะโอ้โหได้เห็นชื่อของแชมป์เก่าสองสมัย สอง kill เข้าไปแล้วแล้วข้างล่างเหมือนมีตัวบวกกันด้วยครับพี่บอสก็เก็บไปอีกหนึ่ง kill นะฮะ ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรแล้วก็เดือดพอสมควรเลย อ้าววิ่งไปนู่นแล้วแต่ยิงไม่ได้นะครับไม่มีปืนยิงไกลนะ ไม่มีปืนยิงไกลต้องกวักเรียก <laughs> ให้มาอยู่ใกล้ๆนะครับดูสไตล์การเล่นของแต่ละคันนี่เห็นไหมกวักเรียกแล้วฮะมาซี่มานี่มายิงกันมายิงกันนี่นี่คือการเล่นแบบเออเขาเรียกว่าน้ำใจนักกีฬานะครับไม่ใช้ปืนอื่นเลยน้องๆทำตามกติกานะถูกแล้วนะครับถึงจะแพ้แต่ก็ สุดยอดนะครับน้องๆนะ ภาพยังจับอยู่ที่ตาก๊อตนะครับผมกำลังวิ่งตามผู้ศัตรูไปอยู่ ศัตรูอีกคนหนึ่งวิ่งเขาได้ยินเสียงตีนแล้วครับจังหวะนี้วิ่งออกไปข้างนอกแล้วตาก๊อตจะทำยังไงครับดูสไตล์การเล่นของตาก๊อตนะฮะจะเอายังไงเอาแปลงร่างเป็นลิงแล้วครับผม ไหลไปแล้วครับเป็นพุ่มหญ้าไปแล้วครับเป็นพุ่มหญ้าไปแล้วครับ อยู่หลังต้นไม้นี่แหละครับเอาแล้วครับพุ่มหญ้าจะขึ้นตอนไหนครับยิงเข้าไม้ยิงลูกซองสองนัดเกือบแตก ยิงตั้งไอวอลปิดโดนตัวเองก็โดนเหมือนกันครับโอ้โหต้องจุกหนีสเต็ปหมุนตั้งไอวอลโอ้โหโคตรเท่ครับหมุนตั้งไอวอลไปเลยฮะ แล้วก็อยู่ข้างกำแพงครับตาก๊อตจะเอายังไงฮะโผล่ออกมาแล้วครับตาก๊อตกระโดดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเทพก๊อตเสร็จตาก๊อตไปแล้วครับโอ้โหเทพเจ้าสองคนยิงกันเองนะฮะโอ้โห แล้วก็วันทูทีก็เก็บตังไปอีกหนึ่ง kill นะครับเพิ่ม score kill ที่สอง kill แล้ว ทางด้านของพี่ชิมิหรือว่าไอ้ตัวของเรานะฮะได้ก็ ยังไม่ได้คิวนะ ตรงนี้เป็นทางของก็จิอ่าก็จิบวกกันอยู่แต่ก็จิไม่เอาก็จิหนีดีกว่าครับขออันดับดีกว่านะครับผมอ้าพี่ปราบเสร็จไปแล้วนะครับโอ้โหพี่ปราบ เสร็จคิงด็อกไปแล้วโอ้ยเอส เอส โอ เอส ตัวลายครับใช้ปืนนะฮะเออาร์ต้องทิ้งทันทีนะฮะเมื่อกี้เหมือนเอ่อยิงได้ด้วยนะครับแต่ถ้าได้รางวัลนี่ลุงไม่แจกนะครับเพราะว่าทำผิดกติกานะครับน้องๆนะน้องๆต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะฮะว่า อ่าเขาเล่นโหมดอะไรกันนี่โอ้โห top one เล่นทำไมใน เอ อาร์ เนี่ยลูกแคนลุงด้วยโอ้โหต้องทิ้งทันทีนะครับน้องๆนะ ห้ามเล่นนะครับไม่ดีเลยนะครับผม เอส โอ เอส เอาตัวร้ายก็เก็บแต่เป็นลูกซองนะฮะ พี่ไอซ์เหมือนเจอตัวครับตรงนี้ ไอโอเวอร์เหมือนเจอตัวหยอดระเบิดขึ้นไปไม่มีตัวกวักเรียกลงมาจะลงมาหรือเปล่าล่ะเออ ข้างบนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันครับหรือเป็นชื่อชิมิหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ไอก็รออยู่ข้างล่างดักอยู่ข้างล่างรอเลยครับเพราะวงจะเริ่มบีบแล้วนะครับผมโอ้โหเอ็มเท่เก็บไปอีกหนึ่ง kill แล้วครับผมเอ็มเท่ก็น่าจะสาม kill แล้วครับแฟรี่นิวนี่ปั๊ม ice wall อย่างเดียวเลยตรงนี้ แฟรี่นิวเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดมากนะครับ ไอ คิว ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เล่นเก่งด้วยนะฮะ ติด top ตลอดแลที่แน่ๆคือสองแชมป์เข้าไปแล้วนะครับ ข้างบนเหมือนมีตัวครับที่รักจ๋าเหมือนจะดักเหมือนจะขึ้นนะฮะ น่าจะเป็นทางด้านของไอ้ตัวครับที่รักจ๋าขึ้นแล้วครับจังหวะนี้ยิงยิงโอ้โหตั้งโคโน่ไอ้ไอ้ตัวจริงๆนะครับยิงยิงลูกนี้สองแล้วหนีโอ้โหเจ็บมากตั้งหัวปิดโอ้โหต้องตามครับทางด้านของที่รักจ๋าตามตามไปทางไหนยิงโอ้โหลงล่างครับโดดลงข้างล่างไปแล้วนี่ข้างไปยิงอีกสองนัดไม่แตกโอ้โห จุกหนีครับเลือดเหลือนิดเดียวฮะโอ้โหโดนหรือเปล่าอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวเท่านั้นนะ ล่วงหรือเปล่าโอ้โห ยังไม่แตกครับที่รักจ๋าตามมาแล้ว โอ้แล้วโดนยิงสวนมาครับผมตั้งไอ้วอลปิดโอ้โห วิ่งไปข้างกำแพงตั้งไอ้วอลปิดอีกทีหนึ่งโอ้โหจุกออกมาทางนี้แล้วโอ้โหรักจ๋าไอ้เรียบร้อยเปล่าอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวเรียบร้อยโอ้โหเป็นทางด้านของที่รักจ๋าเก็บไอ้ตัวไปนะครับโอ้โห คู่นี้เอากันเดือดจริงๆนะฮะ เพิ่ม score kill ไปที่สอง kill แล้วนะทางด้านของที่รักจ๋านะฮะโอ้โหเอาตรงนี้ก็มีการบวกกันครับผมน้องเอ็มเท่นะฮะ เอายังไงดีมีคนวิ่งมาโอ้โหยิงหัวเลยครับเอ็มเท่โอ้โหสาม kill เข้ามาแล้ว โอ้โหโหดจริงๆครับลูกซองยิงหัวเลยฮะ เอ็มเท่แปลงร่างเป็นพุ่มไม้อยู่โอ้โหตรงนี้ก็จุกตรงนี้ก็ปั๊ม ice wall ปั๊ม ice wall อย่างเดียวแล้วครับ <laughs> หน้าของแฟรี่นิว ได้ score kill ที่หนึ่ง kill แล้วนะฮะ แล้วแต่จังหวะเอ่อแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับไม่ว่ากันนะฮะ ตรงนี้ทางด้านของ เอ่อมันไร้เท่ากับท้อนะครับกวักหาคนแล้วครับอยู่ที่สาม kill แล้วมันร้ายที่รักจ๋า วิ่งเข้ามาแล้วเหมือนมีตัวอยู่ข้างหน้าด้วยครับที่รักจ๋าที่รักจ๋าเจอตัววิ่งมาแล้วครับควักลูกซองออกมาแล้ววิ่งออกมาจังหวะนี้โดนหัวด้วยโอ้แตกหรือเปล่าล้นแล้วครับผมจังหวะนี้ลกแล้วโอ้โหตั้งวอลปิดเต็มเลย โอ้โหแล้ววงก็แคบนิดเดียวนะจังหวะนี้โอ้โหมีข้างหลังตัวข้างหลังยิงด้วยนะโอ้โหต้องระวังให้ดีนะครับที่รักจ๋าเอายังไงดีพยายามที่จะเจาะนะครับน่าจะพันยาอยู่ตัวข้างใน โอ้โหที่รักจ๋าจุกหนีดีกว่าฮะเพราะว่าหลายทางเหลือเกิน กลัวจะโดนที่อื่นยิงนะครับจังหวะนี้โอ้ยแล้วฝั่งนู้นมีตัวก็ยิงกันด้วยฮะบวกกันอยู่นั่นนะสองสามตัวเลยนะฮะ ทางนู้นโอ้โหที่รักจ๋าจะเอายังไงนะครับอยู่ตรงกลางด้วยนะครับผมทางนู้นมีใครยิงกันเนี่ยเอ็มเทอีกแล้วโอ้โหเอ็มเทเก็บบอสไปเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหสี่คิวเข้าไปแล้วสำหรับเอ็มเทนะฮะ โอ้โหตากอตเป็นตาข้างหลังตากอตตากอตตั้งกับดักระเบิดแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วฮะตากอตไม่เอาแล้วฮะ โอ้โหแล้วก็จิอยู่ตรงนี้แล้วก็อู้อยู่ตรงตรงนี้เลยฮะ อืมมาไล่แล้วกับท้อโอ้โหถ้าเล่นปืนอื่นได้นี่เรียบร้อยแน่ๆที่รักจ๋าก็ยืนอย่างนี้โล่งๆเลยแต่ยิงไม่ได้นะระยะมันไกลเกินนะฮะเป็นทางด้านของลูกซองเนาะ ก็ต้องประชิดเท่านั้นนะฮะต้องเป็นประชิดเท่านั้นนะ ต้องระวังหลังให้ดีด้วยนะครับทางด้านของมาไล่ที่รักจ๋าเอายังไงดีเลยครับ ข้างหน้าก็มีข้างบนก็มีนะครับดูข้างหลังก็ระแวงนะฮะ ที่รักจ๋าจะเอายังไงดีที่รักจ๋าโอ้ยยิงได้ไหมเนี่ย วงแคบนิดเดียวนะน้องๆดูวงนะ ผู้เล่นเหลือถึงหกคนนะฮะ เอายังไงดีที่รักจ๋าเอ็มเทอยู่ตรงนี้น้องเอ็มเทสี่คิวเข้าไปแล้วนะฮะ มีโอกาสได้ถึงสองรางวัลเลยนะเอ็มเทนะได้สี่คิวเข้าไปแล้วน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้ เอ็มเทนั่งก่อนครับตอนนี้ เอ็มเทนั่งดูวงก่อนโอ้โหตากอตจะลงยังไงแล้วครับเนี่ย ตากอตนี่มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับผม ก็จิก็เอาแล้วครับเดินเกมแล้วก็ทางด้านของแฟรี่นิวแชมป์เก่าครับเดินเกมมาแล้วแล้วจังหวะนี้โดนยิงเข้ามาโอ้โหโอ้โหโดนหัวด้วยครับโอ้โหเกือบแตกนัดเดียวน่าจะแตกครับผมปัดโอ้โหตั้งไอวอลปิดเต็มเลยฮะโอ้โหเอาตั้งไอวอลขังแล้วครับไม่ให้ทางด้านของแฟรี่นิวแชมป์เก่าเข้าวงได้ครับ โอ้โหแฟรี่นิวต้องวิ่งจุกไปอ้อมกำแพงครับโอ้โหแล้วเจอตัวโอ้เจอที่รักจ๋าวิ่งมาทางนี้ครับ มันท้อเจอที่รักจ๋าโอ้โหตั้งตั้งไอวอลปิดซ่อมเกาะแล้วก็พันยาอย่างไวข้างนอกก็เจาะอย่างเดียวเลย เจาะอย่างเดียวแล้วก็ที่รักจ๋าจะเอาให้ได้ครับตรงนี้เหมือนเจ็บครับ ที่รักจ๋าที่รักจ๋าจุกไปจุกมาที่รักจ๋าไม่เข้าวงนะพยายามที่จะเอาตัวนี้ให้ได้นะ ที่รักจ๋าต้องเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาที่รักจ๋ายังลังเล ตรงนี้เป็นทางด้านของโอ้โหต้องยังบวกกันเอ้าโหเหมือนจะโดนแล้วครับก๊อตจิเข้าได้หรือเปล่าโอ้เป็นแฟรี่นิวนะที่จุกมาทางนี้นะ พยายามที่จะโยนระเบิดเข้าไป โอ้โหมาลายโอ้โห โอ้มาลายแต่กับท้อเข้าไปแล้วจุกเข้าไปแล้วตั้งไอวอลปิดโอ้โหเอาได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้นิดเดียวเรียบร้อยครับโอ้โหที่รักจ๋าไม่น่าพลาดนะฮะจังหวะนี้น่าเสียดายมากๆนะฮะที่รักจ๋าโอ้โหแล้วมาลายจะเข้าวงได้หรือเปล่าครับมาลายเข้าเข้าวงทันนะโอ้โหมาลายรอดนะฮะ โอ้โหมาลายรอดไปแล้วเหลือผู้เล่นห้าคนนะครับโอ้โหตาก็จะลงได้หรือเปล่าครับเนี่ยตั้งไอวอลดักตัวเองอีกต่างหาก แล้วก็ทางด้านของก๊อตจิอยู่ตรงนี้นะครับแฟนนิวอยู่ตรงนี้อือหือแฟนนิวดักระเบิดไป ไม่มีใครนะครับ ตรงนี้เป็นด้านของเอ่อ มาลายโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับเอ็มเทเข้ามาแล้วครับแปลงร่างจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โหห้าคิวเข้าไปแล้วครับทางด้านของเอ็มเทนะ โอ้โหโหดจริงๆตึงจริงครับคนนี้ เป็น เอฟ ซี น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะเพิ่งจะเห็นเข้ามาร่วมการแข่งขันนะเก่งจริงๆครับคนนี้ตึงมากๆครับทางด้านของน้อง เอ็ม เท ห้า คิวเข้าไปแล้วมีโอกาสได้ที่หนึ่งด้วยนะ ตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่สี่คนนะครับวงนิดเดียวนะน้องดูวงดิวงนิดเดียวแล้วข้างหลังมาแล้วครับโอ้โหเอ็มเทวิ่งใส่แล้วครับจังหวะนี้สองนัดเข้าไปแล้วเปิดโคโน่เอ้ายิงเอาแปลงร่างโอ้โห สุดยอดครับน้องโอ้โห หกคิวเข้าไปแล้วครับโอ้โหข้างนอกเอาเลยเนี่ยไม่ตายไปหนึ่งครับเหลือไฟลินิวกับเอ้าแล้วก็พันยาทันหรือเปล่าเหลือไฟลินิวกับเอ็มเทพันยาทันหรือเปล่าพันยาทันทันหรือเปล่าไม่ทันทันหรือเปล่าเอาเรียบร้อยโอ้โหน่าเสียดายมากครับผมเป็นทางด้านของแฟรินิวครับผมแชมป์เก่านะครับโอ้โหคว้าไปสามแชมป์เข้าไปแล้วนะฮะรับสามร้อยเพชรไปครองนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายแทนเอ็มเทมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะเอ็มเทได้คว้าไปถึงสองรางวัลนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรางวัลนะครับผม โอ้โหมันจริงๆครับเกมนี้ วงสุดท้ายนิดเดียวโอ้โหขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะจัดอีกนะครับผมเป็นโหมดอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับเดี๋ยว เกมหน้าเรามาเจอกันนะครับผมสำหรับคนที่ได้รางวัลก็ทักลุงมาเดี๋ยวลุงเติมให้นะครับยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับ